สวัสดีครับเหรียญมี2ด้านมาแล้วแต่ว่าเราจะเห็นด้านไหนนะครับแต่ว่าเหรียญเนี่ยเราสามารถใช้มือพลิกดูอีกด้านได้การเมืองก็มี2ด้านเช่นกันนะครับมาแล้วแต่ว่าเราจะเห็นด้านไหนแต่ว่าการเมืองเนี่ยเราไม่สามารถใช้มือพลิกดูอีกด้านได้การเมืองมันเหมือนลัทธิความเชื่อที่สาวกนี้ต้องถวายวิญญาณรับใช้ด้วยความเชื่อนะครับ การเข้ามาล่าอาณานิคมของตะวันตกได้เปลี่ยนรูปแบบการเมืองในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาลนะครับนักล่าอาณานิคมก็มีหลายเกรดบ้างก็มีแบบแผนบ้างก็ไม่มีแบบแผนอะไรมากนักแต่ว่าสาเหตุการล่าอาณานิคมก็คือผลประโยชน์ของนักล่าเองอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าการเอาผลประโยชน์เนี่ยนักล่าแต่ละคนก็มีรูปแบบต่างกันขึ้นอยู่กับว่าจะตะกละตะกรามมากแค่ไหนนะครับ การเข้ามาในพม่าของอังกฤษมาในรูปแบบการค้าจนราชสำนักของพม่ามองว่าเสียเปรียบเกิดการต่อต้านนะครับแต่ว่าตอนนั้นเองพม่าก็มีสองฝ่ายฝ่ายไม่ต่อต้านก็มีฝ่ายที่ต่อต้านคือฝ่ายที่เสียผลประโยชน์จริงๆแล้วผลประโยชน์ที่ได้ก็ได้มากกว่าก่อนที่อังกฤษเนี่ยจะเข้ามานะครับแต่แค่อำนาจของตัวเองน้อยลงไปมากกว่าฝ่ายที่ไม่ต่อต้านอังกฤษก็คือคนทั่วไปที่เคยถูกศักดินาของพม่านี่กดขี่มาก่อนนะครับพออังกฤษเข้ามากลับลืมตาอ้าปากได้ก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปต่อต้านอังกฤษมันก็มีสองด้านนะครับพม่าแพ้ส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่ไม่ต่อต้านอังกฤษนี่มีมากกว่านะครับส่วนการเข้าไปของอังกฤษในตะวันออกกลางมีความต่างนิดหน่อยเพราะว่าผู้ปกครองแต่ละแคว้นแต่ละเมืองมีอำนาจแยกจากกันก็ต้องใช้ความพยายามในการมีอำนาจมากกว่านะครับถึงแม้ว่าอังกฤษจะควบคุมได้ส่วนมากแต่ก็มีบางส่วนที่เข้าไปไม่ถึงนะครับ และเช่นกันก็จะมีทั้งคนต่อต้านอังกฤษและคนที่ไม่ต่อต้านอังกฤษนะครับแต่ว่าในตะวันออกกลางเนี่ยมีคนต่อต้านมากกว่าหนึ่งในนั้นก็คืออัฟกานิสถานนะครับเหตุการณ์จะกลับกันกับพม่าอังกฤษเข้ามาควบคุมศูนย์กลางได้แต่ว่าคนส่วนมากชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์นะครับนอกจากนั้นยังโดนกดขี่จากส่วนกลางหนักกว่าเดิมก็เกิดการต่อต้านตะวันตกในทัศนคติมาอย่างยาวนานในคนส่วนมากนะครับที่มองว่าตะวันตกเนี่ยไม่ได้เข้ามาปลดปล่อยพวกเขาซึ่งต่างจากพม่าที่ประชาชนส่วนมากมองว่าอังกฤษนี่เข้ามาปลดปล่อยนะครับเวลาผ่านไปอัฟกานิสถานช่วงหนึ่งศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคาบูรับวัฒนธรรมของตะวันตกนี่มากขึ้นมีแฟชั่นผู้หญิงนี่มีการศึกษาซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับแต่มันก็เป็นจุดเล็กๆคนส่วนมากที่อยู่รอบนอกเข้าไม่ถึงและด้วยความเชื่อที่ต่อต้านผสมการเมืองอัฟกานิสถานก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับถูกควบคุมด้วยกลุ่มอนุรักษ์นิยมแบบสุดโต่งซึ่งก็มีจำนวนมากกว่า ซึ่งกลับกันนะครับอนุรักษ์นิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือกลุ่มศักดินาผู้มีอำนาจเก่าที่ต้องการรักษาอำนาจแบบเดิมๆของตัวเองเอาไว้นะครับอนุรักษ์นิยมในตะวันออกกลางก็คือกลุ่มประชาชนที่ไม่ต้องการอำนาจเก่าๆโดยใช้ความเชื่อเป็นหลักในการนำทางนะครับสหรัฐอเมริกาเข้าไปในอัฟกานิสถานก็ใช้รูปแบบเดิมก็คือเข้าหาศูนย์กลางนะครับก็เจอปัญหาเดิมๆก็คือการต่อต้านจากรอบนอกที่ฝังแน่นในความเชื่อในมานาน20 ปีของสหรัฐอเมริกาเข้าไม่ถึงประชาชนมากนักพอสหรัฐอเมริกาถอนตัวไปคนต่อต้านก็ลุกขึ้นมาแล้วครับตาลีบันไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าตาลีบันแค่ยกมือขึ้นแสดงตัวหลังจากอยู่เงียบมานานแค่นั้นเองนะครับ สถานการณ์ในอัฟกานิสถานผู้เชี่ยวชาญคาดว่าภายใน 90 วันนะครับตาลีบันเนี่ยจะยึดกรุงคาบูได้แม้ว่ารัฐบาลอัฟกันของอัชราฟกานีจะพยายามแค่ไหนก็ตามนะครับการปฏิบัติการทางอากาศของ B-52 อันนี้รวมถึงการโจมตีทางอากาศของกองทัพอากาศของอัฟกานิสถานแม้ว่าฝ่ายตาลีบันจะมีการสูญเสียนะครับแต่ก็ไม่มีการยืนยันจำนวนและผู้สูญเสียก็เป็นชาวบ้านนี่รวมอยู่ด้วยมันไม่ได้ผลนั่นคือความจริงนะครับเพราะถ้าจะจัดการกับตาลีบันเนี่ยมันก็ต้องจัดการกับชาวบ้านเกือบทั้งหมดซึ่งมันก็ทำไม่ได้ วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้ส่งกำลังเป็นพลร่ม 1,000 นายนะครับจากกองบินที่ 82 รัฐนอร์ทแคโรไลนาไปเพิ่มเติมกำลังของสหรัฐอเมริกาอีก 3,000 นายที่ส่งไปอัฟกานิสถานก่อนหน้านะครับรวมกับกำลังพลที่อยู่ในอัฟกานิสถานอยู่แล้วอีก 1,000 นายจะทำให้กำลังของสหรัฐอเมริกาในอัฟกานิสถานนี้เพิ่มขึ้นเป็น 5,000 นายนะครับและก็ยังมีทหารของสหรัฐอเมริกาที่เป็นกำลังสำรองอีก 1,000 นายเราเรียกเสริมกำลังอยู่ในคูเวตด้วยนะครับนอกจากนั้นกำลังของอังกฤษเนี่ยส่งกำลังไป 600 นายเพื่อไปช่วยอพยพคนอังกฤษออกจากอัฟกานิสถานโถนึกว่าจะไปช่วยรบนะครับการส่งกำลังเข้าไปของสหรัฐอเมริกาพอให้อัฟกานิสถานนี้อุ่นใจได้บ้างแต่ว่าความอุ่นใจนี้ลดลงไปนะครับเมื่อโจไบเดนบอกว่าอัฟกานิสถานต้องพึ่งพาตัวเองไบเดนบอกว่ากำลังของสหรัฐอเมริกาจะอยู่กี่ปีก็ไม่ต่างกันนะครับหากกองกำลังของอัฟกันเนี่ยไม่สามารถดูแลประเทศของตัวเองได้ต้องพึ่งพาตัวเองบ้างความหมายเป็นแบบนั้นนะครับ ข้อตกลงกับตาลีบันที่โดนัลด์ทรัมป์ทำไว้ทำให้ไบเดนเนี่ยไม่มีทางเลือกก็ต้องถอดทหารออกไปนะครับและไบเดนบอกว่าสงครามในอัฟกานิสถานต้องจบลงที่รุ่นของเขาไม่ให้ยืดเยื้อไปถึงประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสงครามในอัฟกานิสถานอยู่ในช่วงของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถึง4คนมันนานมากแล้วพอแล้วละครับนั่นก็แสดงว่ากำลังสหรัฐอเมริกาที่ส่งเข้าไปเนี่ยไปรักษาความปลอดภัยสำหรับการอพยพคนของตัวเองออกมาเท่านั้นทางรัฐบาลของอัฟกานิสถานก็พยายามเจรจากับกองกำลังหลายกลุ่มก็เพื่อต่อต้านตาลีบันอันนี้เป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตาลีบันก็คงไม่โหมบุกกรุงคาบูมากนักจนกว่าสหรัฐอเมริกานี่จะอพยพคนของตัวเองออกไปหมดเมื่อนั้นก็ใส่เต็มที่แล้วครับเรื่องนี้เราต้องแยกนะครับฝ่ายหนึ่งต้องการให้แทรกแซงฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการให้แทรกแซง ถ้าเลือกได้หลายคนคงเลือกให้สหรัฐอเมริกานี้แทรกแซงดีกว่านะครับแต่ว่ามันเลือกไม่ได้ต้องกลับไปเหมือนเดิมที่สุดแล้วการเมืองก็ดำเนินต่อไปนะครับประชาชนไม่มีทางเลือกมากนักเหรียญนี่มีสองด้านบางทีบางคนก็ไม่เคยพลิกดูอีกด้านเลยอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ